คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม นี่คือรถสปอร์ตไฟฟ้าที่สามารถวิ่งไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และมันยังเป็นคู่แข่งอย่าง Tesla Model สาม ในประเทศจีน นี่คือ BYD Seal มันเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นบน e-platform สามจุดศูนย์ ที่มีการออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยแห่งโลกอนาคต ด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยว มีความเป็นสปอร์ตสวยงาม ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เชื่อมเข้าหากันทั้งสองฝั่ง สำหรับการออกแบบตัวรถนั้นใช้ตามแนวคิดของรถ Ocean X Concept ซึ่งเป็นรถต้นแบบที่พัฒนามาก่อนหน้านี้ โดยตัวรถนั้นจะพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับ BYD Seal นั้นก็จะมาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อนแบ่งออกเป็นด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ รุ่นที่หนึ่งมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้พละกำลังถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า รุ่นนี้จะสามารถวิ่งไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งเป็นรถรุ่นมาตรฐาน และรุ่นที่สองนั้นเป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกัน ให้พละกำลังมากกว่าถึง สามร้อยแปด แรงม้า รุ่นนี้จะสามารถวิ่งไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เป็นระบบการขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันนะครับ รุ่นที่สามนั้นเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้พละกำลังรวมอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง แรงม้า รุ่นนี้จะสามารถวิ่งไกลถึง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มาพร้อมกับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นมีการออกแบบดูหรูหราแนวสปอร์ต และมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอล เสริมด้วยคันเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบดูหรูหราแนวสปอร์ต สำหรับราคาเสนอขายของ BYD Seal นั้นคาดว่าจะมีการเสนอขายอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าหยวนนะครับ หากคิดเป็นเงินไทยแล้วก็อยู่ราวๆ หนึ่งล้านต้นๆเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนั้นเราต้องมารอลุ้นกันว่าทาง BYD จะเสนอราคาขายเจ้า BYD Seal ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมกันทันทีนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ